วันนี้ผมมาเอาสายแจ็คที่สั่งไว้นะครับ ที่ร้านนี้ ซาวเอ็น
อ๋อ
เดินเข้ามาในร้านก็เจอเสี่ยน็อตนั่งบัดกรีสายด้วยตัวเองนะครับเป็น hand hand wire นะครับเชื่อมือที่แท้จริงนะครับ
ครับ ครับผม แฮนแฮนวายจริงๆครับ
สาย ZINE August เนี่ยผมมีเอาไปใช้ที่บ้านแล้วนะครับ มีเคยมีคลิปที่ทำรีวิวไว้แล้ว เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ดูนะครับ แต่วันนี้ทำไมผมต้องมาครับ เสี่ยขอดูหน่อยครับ โอ้ มามามาเดี๋ยวมาดูกัน นี่คืออะไรครับคุณน็อต
นี่คือชื่อรุ่นว่าทรายสายมูครับ limited เจ็ดร้อยเส้น
เอ๊ะ อ๋อ มูนี่คือมาจากอะไรครับ
มูเตลูเลยครับ
อ่านอกจากเสียงดีแล้วเราจะต้องโชคดีด้วย
โชคดีด้วยในนี้ระบุไว้ว่าเสียงดีเสียงเด่นเส้นนี้ดีใช้แล้วร่ำรวย
เอ๊ะ
แน่
มูอย่างไรบ้างครับ เล่าเรื่องราวให้ฟังหน่อย
อย่างนี้ครับเริ่มจากเรื่องมูมูก่อนเลยเส้นนี้ถูกปลุกเสกโดยพระอาจารย์วัดไร่ขิงนะครับปลุกเสกจริงๆเลยโดยท่านมาปลุกเสกที่แผ่นทองคำเปลวนะครับตรงนี้นี่เห็นไหมเห็นไหมแผ่นทองคำเปลวจริงๆจะเป็นสายที่เรียกว่าให้ทั้งพุทธคุณและสรรพคุณที่ดีอ่า
อ่า ครับ อ่า แล้วในเรื่องสรรพคุณเห็นเมื่อกี้ตอนบัดกรีบอกว่าไส้ในไม่เหมือนกัน
อย่างนี้ครับคือต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าออกัสปกติเนี่ยเราจะใช้ข้างในเป็นทองแดงที่เป็นอยู่ที่ชิลนะครับแต่ตัวนี้เนื่องจากเป็นตัวพิเศษผมเลือกที่เป็นเงินมา
อืม
ก็คือเราจะใช้ชิลเป็นเงิน
โอ้นี่มันสามกษัตริย์ครบเลยนะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ทองแดงเงินทอง
อ่าเรียกว่าสีสามกษัตริย์เลยซึ่ง
เออ
ผมจะใช้คำว่า Triple Harmony นี่
เออการปรองดองกันของสามโลหะ
<laughs> ใช่ประมาณนี้ประมาณนี้
อ่า เพราะฉะนั้นเสียงอันนี้ก็น่าจะที่คุยกันเมื่อกี้คือสว่างกว่ารุ่นทรายธรรมดา
นะ สว่างกว่า bright กว่าด้วย character ของของเงินนะครับ
ครับ
แล้วก็สีพิเศษด้วยตัวนี้จะเป็นสีนี้ให้เข้ากับ
อืม
เข้ากับตัวตัวแพ็กเกจนะครับ
อ่าแล้วก็ทองคำเปลวแดงกับทองเข้ากันนะกีตาร์ผมก็สีแดงอะไหล่ทองนะครับเอานี้ไปใช้เหมาะเลย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ มีพิเศษอีกตรงที่ว่าที่หัวนะครับทุกอันจะสลักเลขนี่ serial number นะครับ
Serial number กี่เส้นนะครับ
เจ็ดร้อยเส้นเท่านั้น
หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยครับ
ซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ซื้อได้ที่ถ้าณตอนนี้นะครับที่ร้าน Music Entrance ทุกสาขาแล้วก็ร้านชื่อดังทั่วประเทศนะครับ
ที่เป็นตัวแทนจำหน่าย
ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายลองสอบถามได้
ลอง ลองสอบถามมาที่ซาเวนก็ได้เลือก
ซาวเอ็นก็ได้มาดูที่เพจ ซาวเอ็น ที่เพจ Music Entrance หรือว่าลอง search คำว่าทรายสายมูเดี๋ยวก็เจอครับ
แอบ เส้นนี้ของผมนะครับ เอากลับบ้านก่อนนะครับ ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันนะครับ หมดแล้วหมดเลย Limited Edition